ครับผมคำถามแรกนะครับ ปกติดื่มกาแฟไหมครับ
ดื่มค่ะ
ดื่มเป็นเมนูอะไรครับผม
เป็นเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย
เอสเปรสโซ่เย็นนะครับ
ไม่ดื่มค่ะ ดื่มค่ะ ดื่ม
อ่าสำหรับคนดื่มนี่ปกติจะสั่งเมนูอะไรครับ
ลาเต้ค่ะ
ลาเต้นะครับ
อเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่
ดื่มทุกวันเลยไม่เคยขาด วันหนึ่งนี่บางทีแก้วสองแก้วสามแก้วติดกันตาค้างเลยก็มี
เพราะว่าทำงานเยอะ
ไม่เป็นคนติดกาแฟติดคาเฟอีนถ้าฉีดเข้าร่างได้ก็ทำแล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ ปกติจะดื่มเป็นเมนูอะไรครับ
เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยจ้ะ
อเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่
เป็นกาแฟคาราเมลอะค่ะ กาแฟสดคาราเมลใช่ค่ะ
ครับผมทราบไหมครับว่าต้นกำเนิดของกาแฟจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประเทศอะไรครับ
เอ่อน่าจะบราซิลนะครับ
บราซิล
ครับผมครับ
มีอีกไหมครับ มีอยู่ในหัวอีกไหมครับ
บราซิลเหรอ
บราซิล ลองเดาดูลองเดาดู
บราซิล
อ่าน้องบอกบราซิล
ไม่รู้
เออ possible บราซิล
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 อย่างบ้านเราก็มีใช่ไหมคะชิภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลาวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราได้รับอิทธิพลเผยแผ่มาแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือที่ที่เอธิโอเปียนะครับ เป็นต้นกำเนิดแหล่งที่แรกคำถามที่สามนะครับ ทราบไหมครับว่าบาริสต้าเนี่ยคืออะไรครับคำว่าบาริสต้าคืออะไร
คนคนชงกาแฟ
คนชงกาแฟ
บาริสต้าคนชงกาแฟหรือเปล่า คนชง
อ่าถูกต้องครับ
คนชงกาแฟหรือเปล่า
คนชงกาแฟถูกต้องครับผมคำถามที่สี่ครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตอนนี้คืออุปกรณ์อะไรครับผม
เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อ
อัดเม็ดกาแฟ
ที่ปั่นกาแฟใช่ไหมครับ
ที่ปั่นกาแฟ
ครับผม
เครื่องบดเครื่องบดกาแฟ เครื่อง
เครื่องอะไรนะฮะ
เครื่องบดกาแฟ
กด
ใช่กดนะคะ
ชื่อมันก็คือ tamper นั่นเอง
ไม่รู้
ก็คือเนี่ยแหละครับบดกาแฟลงในนี้แล้วก็ใช้กด
นะคะ
ถูกต้องและรูปต่อไปนะครับก็คือน้องคนนี้ครับทราบไหมครับว่าน้องคนนี้คือใครครับผมอ่าให้ดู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 ใกล้
บาริสต้าหรือเปล่าคะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบอ่ะ
ๆน้องเขาเป็นแชมป์นะครับ National Thailand Barista Championship ปีที่แล้วครับ ซึ่งเราคัดเลือกนะครับ ตัวแทนของประเทศไทยไปแข่ง ดับเบิลยู บี ซี ระดับโลกครับผม
อ๋อ
การแข่งขัน National Thailand Barista Championship เนี่ยไม่ทราบว่าคุณพี่ทราบไหมครับว่าเขาแข่งอะไรกัน
ไม่ไม่ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เลยครับ
โอเค
ไม่ไม่ทราบเลยไม่ได้
โอ้ย
แข่งอะไรแข่งอะไร
นางก็แข่งว่าชงกาแฟทำฟอง มั้ง
ทำไหมครับ
ชงกาแฟ
ชงกาแฟ
เขาแข่งทำกาแฟชัวร์
อ่าครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ แข่งขันในเรื่องของการชงกาแฟ การทำกาแฟให้ถูกต้องท่าทางต่างๆ แล้วก็ความเรียบร้อยของการชงกาแฟนะครับผมครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ Have a nice day ครับ